เริ่มต้นเป็นนักขายประกันกับฟินดียังไง สร้างรายได้ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ฟินโบรกเกอร์แพลตฟอร์มขายประกันออนไลน์ เปลี่ยนการขายของคุณให้เป็นเรื่องง่าย ที่ตอบโจทย์นักขายประกันออนไลน์ยุคใหม่ เพียงคุณมีประสบการณ์การขายประกันมาก่อน หรือมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย ทั้งนักขายประกันออนไลน์ นักขายประกันที่มีสำนักงานหน้าร้าน หรือสำนักงานตรอ ก็สามารถสร้างรายได้สุดปังกับเรา ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่บังคับยอดขาย ทำเป็นอาชีพหลักก็ดี อาชีพเสริมก็ได้ มาสร้าง Passive Income รับรายได้สองทางกับฟิน ช่องทางที่ หนึ่ง ขายเอง หากคุณมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายสูงที่สุด และจ่ายเร็วที่สุด ไม่มีเพดานจำกัดรายได้ ขายมากได้มาก ช่องทางที่ สอง สร้างทีมขาย เพียงคุณแนะนำเพื่อนมาสมัครเป็นนักขายประกันกับฟิน หรือชวนมาสมัครเป็นสมาชิกซื้อใช้เองเป็นส่วนลด คุณก็จะได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และค่าตำแหน่งบริหาร สามถึงเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที ไม่ต้องกังวลหากขายไม่เก่ง เรามีโค้ชมืออาชีพสอนการขาย และทำการตลาดออนไลน์ มีคอร์สติวสอบ และจัดอบรมบัตรนายหน้าให้กับท่าน มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลงานเหมือนเลขาส่วนตัว มีแพลตฟอร์ม แอปพลิเคชัน ทำงานง่ายๆบนมือถือเครื่องเดียว ขายประกันผ่อนเงินสด ผ่อนง่ายๆ เอกสารไม่ยุ่งยาก มาร่วมเป็น partner กับฟินโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ชั้นนำระดับประเทศที่มีความมั่นคงทางการเงิน และมี partner นักขายประกันมากกว่า ห้าหมื่น คน บริษัทประกันมากกว่า สี่สิบ บริษัท และลูกค้ามากกว่า สองแสน คน พร้อมด้วยแพลตฟอร์มขายประกันออนไลน์ที่ทันสมัยที่สุด มาร่วมเป็นครอบครัวนักขายประกันออนไลน์กับฟินโบรกเกอร์ได้แล้ววันนี้ ฟินอินชัวรัน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช